มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม อยู่แถวนอกชานเมืองครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีครับผม วิวทัศน์ที่สวยงามครับผมพี่น้อง ก็รับชมกันเลยครับผม ต่อเฟียง บรรยากาศก็สดชื่นครับผม มีลมผ่านอยู่ บรรยากาศก็คล้ายบ้านเฮาครับผม นี่ ทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นการเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกันพี่น้องนะ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ